สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูกบก็จะมีกิจกรรม นะครับ มาร่วม ทำกับเด็กๆนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆ ไปพร้อมกับครูกบได้นะครับ กิจกรรมนี้เราจะมาเล่นกับนิ้วมือนะครับ เป็นกิจกรรมที่ฝึกสมาธิ ให้สำหรับเด็กในวัยอนุบาลได้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่าเด็กอนุบาลจะอยู่ในเทคโนโลยีนะครับมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาสมาธิเขาน้อยลงนะครับ เราลองมาฝึกดูเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีสมาธิในการทำงานหรือทำกิจกรรมมากขึ้นนะครับ ลองทำตามครูกบดูนะครับ เด็กๆพร้อมยังครับอ่าพร้อมแล้วอ่า ตั้งมือขึ้นอ่าหงายมือนี่นะ เห็นไหมเห็นมือครูกบไหมลูกอ่านิ้วโป้เราสอนแล้วนิ้วโป้อยู่ไหนแต่เราไม่มีนิ้วเราจะไม่ร้องเพลงนิ้วโป้แล้วนะครับ นิ้วโป้ จดนิ้วชี้อ่า แล้ว นับพร้อมกันนะลูกหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสามอ่า แค่นี้เองเห็นไหมแต่ตอนนี้เราจะไม่เอาแค่นิ้วชี้อย่างเดียวเราจะเล่าไล่ไปทุกนิ้วนะครับเราจะไล่ไปทีละนิ้วทีละนิ้วนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับสำหรับเด็กเนี่ยยากมากแต่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะง่ายนะครับแต่ว่าเป็นการฝึกสมาธิที่ดีสำหรับเด็กก็แนะนำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวครูกบจะทำให้ดูนะครับหรือจะทำพร้อมกันเลยก็ได้ครับอ่ะเริ่มนะลูกตั้งมือขึ้นมาอ่าอันนี้ครูกบนะครับครูกบถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ สามครั้งนะลูกหนึ่งสองสามเปลี่ยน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  เห็นไหมมันจะครบนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางและนิ้วก้อยนะครับนิ้วโป้จะเป็นนิ้วหลักนะครับทำช้าๆลูก <coughs> นับหนึ่งสองสามก็ได้อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวครูนับเป็นนิ้วมือให้ หลายคนหลายคนจะงงอ่ะเริ่มนะลูก ชี้ชี้ชี้ กลางกลางกลาง นางนางนาง ก้อยก้อยก้อยอีกรอบนะลูกอ่ะเก่งมากชี้ชี้ชี้ กลางกลางกลาง นางนางนาง ก้อยก้อยก้อย เห็นไหมครับลองฝึกบ่อยๆนะลูกนะนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับก็สามารถที่จะแนะนำ และให้เด็กๆได้ฝึกจะเป็นการเพิ่มสมาธิแล้วเป็นการฝึกสมองซีกซ้ายและซีกขวาสำหรับบุตรหลานของท่านได้ได้อย่างดีเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับครูกบและทางเรียนได้ดีตลอดมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ